ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Flops Thailand จังหวัดสนุกแน่นอนนะครับว่าไปหาแผนที่ประเทศไทยยังไงก็หาไม่เจอ เพราะคำว่าจังหวัดสนุกนั้น เกิดมาจากการรวมกลุ่มกันของ 3 จังหวัดได้แก่สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ที่มีความคล้ายคลึงกันทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม ไปจนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เมื่อมีการรวมกลุ่มกันทำให้ภาคการท่องเที่ยวภายใน 3 จังหวัด มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการท่องเที่ยววิถีพุทธ และเรียนรู้แหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความเชื่อมโยงกันมาช้านาน ความน่าสนใจของจังหวัดสนุกจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จาก 2 พิธีกรของเราเลยครับ
ซึ่งใน 3 จังหวัดเราอาจจะยังมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการท่องเที่ยววิถีพุทธ แต่การท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งที่สามารถสร้างได้เนี่ยก็คือสิ่งที่เป็น
ครับ
man-made
ครับ
งั้นเรามองว่าการท่องเที่ยวยังเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ในเรื่องการท่องเที่ยวการบริการเรื่องโฮมสเตย์เรื่องเป็นจุดที่เรามีแม่น้ำโขงที่อยู่ริมฝั่ง
ครับ
ที่งดงามที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ
ใช่ใช่เห็นด้วยเลยค่ะอัน
ฮะ
ครับ
นี้
ฮะ
ค่ะ
เป็นที่ที่มีทางเดินริมแม่น้ำสวยงามมากเลยครับผมก็ไม่เคยคิดว่าจะสามารถจะทำทางได้งามขนาดนั้นครับ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะตอนที่มา 2 ปีที่แล้วมียังคะตอนนั้นยังไม่
จน ครับ มีแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่านี้ฮะ
ไม่ใช่อืมใช่
ใช่ไหมค่ะ
สร้างต่อเนื่องอยู่
ครับ
ค่ะ
จนมีคำกล่าวนะเขาบอกว่านอนนครพนม1คืนเนี่ยอายุยืน1ปี
อ๋ออย่างนั้นผมจะมายืน
อันนี้เรื่องนี้จริงฮะ
อย่างนั้น
นอนหลายๆปีเลยครับ
เชิญครับ
2 ปีพี่2 ปีด็อกเตอร์ปีหนึ่ง
ครับคือถ้ามองนครพนมกับมุกดาหารเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่มีลักษณะภูมิภาคใกล้เคียงกันเลยคือมีริมน้ำโขงนะครับมีด่านชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวนะครับส่วนสกลนครก็ขยับเข้าไปชั้นในนิดนึงซึ่งจะเผอิญว่าจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างของ2จังหวัดนี้ได้
ครับ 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 ข้างในครับ อืม
พอเหมาะพอสมนะฮะ
ครับ
แล้วก็การรวมตัวของ3จังหวัดเนี่ยเราก็จะมาหาจุดเด่นของทั้ง3จังหวัดเนี่ยแล้วขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะฮะ
ครับ คือยังไงครับใน
จะเห็นได้ว่าในจุดนี้นะฮะเรามีความสำคัญเด่นมากชัดก็คือเรามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงถึง2แห่งรวมถึงท่าอากาศยานเราก็มีถึง2แห่งนะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
โอ้ใช่ครับ
สะพานเรามีที่มุกดาหารนะฮะแล้วก็มีที่นครพนม
ครับแล้วก็ที่ นครพนมที่นี่
ค่ะ
ส่วนท่าอากาศยานก็มีที่สกลนครแล้วก็นครพนมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้
ค่ะ
อืม
ว่าศักยภาพของกลุ่มจังหวัดที่จะรองรับการเปิดสู่ประตู AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
เท่าหรือว่าเป็นประตูใหญ่เลย
ครับ
ใช่ครับ
ยาวค่ะ
ใช่
ใช่ครับซึ่งเดิม
ข้างหนึ่งก็ไปดานังได้
ใช่ครับซึ่งเดิมเนี่ย
อีกข้างหนึ่งก็มาข้างบนครับ
คนเองอาจจะให้ความสำคัญกับจังหวัดชายแดนนี้น้อยมากนะฮะแต่พอเมื่อบริบทของการบริหารประเทศใน
ครับ
กลุ่มภูมิภาคมันเปลี่ยนไปเนี่ยบทบาทของนครพนมกับมุกดาหารซึ่งเป็นเมืองชายแดนจึงเกิดความสำคัญโดยเฉพาะมีสะพานแห่งที่3ด้วย
คือหลายคนบอกนะครับว่าจุดเนี้ยสำหรับเมืองไทยเนี่ยเป็นจุดที่สั้นที่ไปสู่เวียดนามแล้วก็ไปสู่ที่เมืองจีนที่หนานหนิงเนี่ยคิดว่าโอกาสตรงนี้กับเมืองจีนเป็นยังไงครับในนครพนมเนี่ย
ใช่ครับ คือต้องมองว่าโอกาสเรามี2ชั้น
ครับ
ชั้นที่1เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ากับสปป.ลาวเรามีความสัมพันธ์ดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับ ชายแดนทั่วประเทศนะฮะเรากับลาวความสัมพันธ์ดี
อืม อืม
นะฮะไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับข้ามจากลาวไปสู่เวียดนามเนี่ยเวียดนามก็ชอบสินค้าไทยแล้วเรานครพนมเองก็มีหมู่บ้านมิตรภาพนาจอกซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งในการเชื่อมความผูกพันระหว่างคนเวียดนามกับท่านประธานประเทศของเขานะครับใช่ฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและคนเวียดนามเองในเมืองฮาติงกับกวางบิงที่ติดกับนครพนมในเส้นทางผ่าน
ครับ มิตรภาพนะอ๋อครับกับประทัดโหครับใช่ ครับ
R12 เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะเป็นเมืองที่มีการลงทุนขนาดใหญ่และสเกลของเขากำลังเติบโตอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นตรงนี้แค่การบริโภคภายในเขาเองเขาก็มากแล้วถ้าเราจะเข้าไปเชื่อมในเรื่องของการค้าขายกับเวียดนามก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่มหาศาลอีกตลาดหนึ่งนะฮะจากตรงนี้เนี่ยเราต่อยอดขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเราไปถึงจีนเป็นชั้นที่2เพราะฉะนั้นเห็นว่าเส้นทางนี้เราได้ประโยชน์ทั้งชั้นที่1ก็คือมีเวียดนามนะฮะชั้นที่2คือมีจีนแต่ที่เราห่วงก็คือสินค้าที่จีนลงมาในบ้านเราเนี่ยถ้าหากไม่มีการควบคุมคุณภาพอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่น่าเป็นกังวลว่า
อืม ครับ อืม ครับ
ผู้ประกอบการไทยที่มีโรงงานอยู่เราจะมีมาตรฐานมอก.มาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมมีหลายๆตัวที่จะเป็นมาตรฐาน
ครับ
safety ที่จะตรวจสอบแต่สินค้าเหล่านี้ที่มาจากจีนที่ผ่านมาโดยกระบวนการเดินทางผ่านทะลุมาเนี่ย ราคาถูกมากแต่คุณภาพไม่ถูกควบคุมนะครับคุณภาพไม่ถูกควบคุมมันก็ทำให้การแข่งขันเราเนี่ยเราคุณภาพดีไปแข่งกับสินค้าราคาถูก
ครับ อืม
ผู้ประกอบการเราก็ลำบาก
จากตลาดที่ขยายตัวมากขึ้น ประกอบกับความนิยมในสินค้าไทยของประเทศเพื่อนบ้านทำให้ปัจจุบันเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดมีการขยายตัวมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับจังหวัดการค้าน้องใหม่อย่างนครพนมและจังหวัดข้างเคียงจะมีอะไรบ้าง เราไปฟังกันต่อเลยครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอันนึงที่เห็นได้ชัดนะครับเดิมเนี่ยนครพนมเป็นการค้าขายภายในจังหวัดเล็กๆเพราะว่า
อืม
เราขายได้กับคนสปป.ลาวบ้างเล็กน้อยตอนที่ไม่มีสะพานเนี่ยนะครับก็ใช้เรือแพข้ามเพราะฉะนั้นขนถ่ายก็ได้น้อย
อ๋อคือต้องเอา สินค้าผ่านเรือไป
ครับแต่ตอนหลังพอมีสะพานเนี่ยคนก็เริ่มกลับมาซื้อเยอะนี่ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่นะ
ใช่ ครับ
อืม
ซึ่งเดิมนครพนมไม่มีค้าปลีกขนาดใหญ่
เออค่ะ
ปัจจุบันมีห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ที่จะมาลงในพื้นที่นครพนมไม่น้อยกว่า5หรือ6ห้าง
อืม ห้าแห่ง
อ๋อ
เราก็พยายาม ส่งสัญญาณเตือนบอกให้รู้แล้วว่ามัน oversupply ไหมในลักษณะที่มีประชากรอยู่แค่2ล้านคนใน3กลุ่มจังหวัดนี่นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับห้างค้าปลีกที่มาเนี่ยคือนั่นก็มองว่าทุนขนาดใหญ่จากส่วนกลางเนี่ยเขามองเห็นว่าโอกาสในการที่จะเติบโตในเรื่องของการค้าปลีกเพื่อจะรองรับของสปป.ลาวและคนเวียดนามซึ่งคนเวียดนามชอบสินค้าไทย
อืม ครับ ใช่ครับ
นะ ก็จับตลาดตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นห้างค้าปลีกมาปั๊บเนี่ยเขากล้าลงทุนในการซื้อที่ทางเมื่อเปรียบเทียบคนในท้องถิ่น
อืม
อืม
งั้นจะเห็นว่าพอที่ขยับปั๊บเนี่ยที่ตรงนี้แพงมากเมื่อแพงมากเนี่ยระดับท้องถิ่นก็เริ่มขยับตามแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อ
ครับ อืม
เปิดขึ้นมาเยอะๆแล้วกับสถานการณ์บ้านเมืองที่ยังมีความไม่แน่นอนตอนนี้ทำให้การค้าบางตัวเริ่มชะลอลง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โอกาสในเรื่องของการแข่งขันเรื่องการค้าเรื่องค้าปลีกอะไรก็ตามผู้ประกอบการต้องปรับตัวเยอะแต่สิ่งที่เรายังมีโอกาสนะฮะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็คงต้องฝาก เอาไว้นะครับว่ายังไงก็ตามนครพนมเป็นเมืองที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วครับปัจจุบันจะมีสายการบินที่เรียกว่าเป็น
ครับ <laughs>
low cost airline มาบินไม่ว่าจะเป็นนกแอร์หรือแอร์เอเชียก็ตามเนี่ยนะครับทั้งสองแห่งเนี่ยก็ทำให้คนจากส่วนกลางที่อยู่ไกลเนี่ยมาถึงนครพนมได้ง่ายมากขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะก็เราก็ฟังไปแล้วนะคะว่าจังหวัดสนุกเนี่ยเขาวาง position นะคะหรือวางตำแหน่งของ สามกลุ่มจังหวัดนี้ไว้ยังไงบ้างนะคะทีนี้ดรคิดว่ามันมีขาดอะไรยังไงที่จะช่วยเติมเต็มในเมื่อเอกชนเองก็มีความตั้งใจที่จะทำอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ครับผมว่าจุดนี้นะครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจครับทั้งฝ่ายเอกชนและก็ฝ่ายรัฐเพื่อที่ว่าเราจะได้วาง position ของเมืองเมืองนี้เนี่ยให้เป็นเมืองศูนย์กลางของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงครับ
คือสำหรับพี่เองนะคะจะมองในแง่การตลาดจะมองว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยมีข้อดีก็คือว่าจะเป็นจังหวัดที่เหมือนกับว่าไม่เคยเปิดอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ rebrand แต่เป็นการสร้างแบรนด์ก็คือสร้างแบรนด์จังหวัดนครพนมให้กลายเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็วัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องช่วยกันรวมถึงกลุ่มสนุกด้วยนะคะในเมื่อวางแกนไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องไปให้ถึงและนอกจากนั้นสิ่งที่เราไปพบตามทางนะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าสมัยก่อนที่ทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพคนก็จะต้องออกจากบ้านไปทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนื่องจากมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เจอคนเหมือนกันที่กลับมาจากเมืองนอกแล้วก็ไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วก็มาพัฒนาบ้านเกิดซึ่งถึงแม้มันจะเป็นโครงการที่ไม่ใหญ่
อืม อ๋อมีคนไม่อยากอยู่กรุงเทพครับ
โอ้ตอนนี้รู้สึกจะมีเยอะแล้ว
ใช่ ทุกคนเบื่อกรุงเทพ
<laughs> ใช่ค่ะก็อยากที่จะพัฒนาบ้านเกิดก็มีที่นาก็แปลงมาเป็นร้านกาแฟแปลงมาเป็นรีสอร์ทเพื่อที่ว่า
อ๋อ เหรอครับอืม
จะดักทางของคนที่เดินทางไป ยังสะพานนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วฟังแล้วก็จะรู้สึกดีว่า
อ๋อ อันนี้ in trend มากเลยครับ in trend ครับ
ใช่ ใช่คือรู้สึกว่าอีกหน่อยเนี่ยกรุงเทพมันต้องไม่ใช่ศูนย์กลางคือทุกที่จะมีโอกาสหมดเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมนะคะว่า
อืม
คนที่เขาคิดอยากจะกลับบ้านเนี่ยเขาจะทำอะไรกับบ้านเกิดเขาบ้างเนี่ยนะคะก็ขอเชิญพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนนะคะ
ครับ
ติดตามค่ะ
สำหรับใครที่เห็นโอกาสทางธุรกิจการค้าการลงทุนที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มจังหวัดสนุก หรือแม้แต่การดำเนินธุรกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน ทางธนาคารกรุงเทพหนึ่งในสถาบันการเงินที่มีประสบการณ์การดำเนินธุรกิจในภูมิภาคอาเซียนมายาวนาน นอกจากจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ด้วยผลิตภัณฑ์ด้านการเงินที่ครบวงจรแล้ว ยังพร้อมที่จะให้คำแนะนำด้านการดำเนินธุรกิจ ไปจนถึงการแนะนำคู่ค้าที่มีความเหมาะสม เพื่อช่วยเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจไทยที่สนใจจะก้าวไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้นใน AEC ครับ